ผู้ตัดสินให้สัญญาณครับ แล้วลองยิงเรียบร้อยเลยครับ โอ้โห เป็นประตูขึ้นนำครับ สิบห้า นาทีครับ อู้สุดคมเลยครับอาเบเลโด อู้เท้าซ้าย สิบห้า นาทีครับ อู้ลูกนี้ สิบ เต็ม สิบ เลยครับ หนึ่งต่อศูนย์ จันทบุรีขึ้นนำแล้ว
โอ้สมดีกรีครับที่เคยเป็นอดีตเยาวชนทีมชาติสเปนชุด สิบแปด ปีนะครับ แล้วก็เป็นอดีตเด็กปั้นของเรอัลเบติสโอ้โห ยิงแบบนี้เนี่ย มีคะแนนเท่าไหร่ให้หมดเลยครับดูครับปั่นแล้วเสียบเข้าไปเลยครับโอ้โหเท้าซ้าย
ยังเก็บบอลได้ดีอยู่ แล้วลูกนี้จะชิปครับแล้วเข้าขวาลองใส่ลูกนี้ฮุกเข้าไปเลยโอ้โห ยิงเร็วอีกแล้วครับ โอ้โหเป็นสงขลาที่ได้ประตูขึ้นนำจากบัสรีนะครับโอ้โหตัวทีเด็ดเลย
ยืนประกบกันห่างครับประมาทแล้วก็เนี่ยแหละครับเจอทีเด็ดของบัสรีสันโดด โอ้ซัดลูกนี้หายเข้าไปเลยครับ หนึ่งศูนย์ครับทีมเงือกสมิลาออกนำอย่างรวดเร็ว ประตูที่สองของเจ้าตัวนี่แหละครับไปยืนกันห่างแล้วโอ้โหยิงครับวอลเล่ลูกนี้ ลูกมุดเห็นเห็นเลยครับ
สกิโต้ มอสกิโต้มองเพื่อนมีคิมจูชานอยู่นะครับจังหวะเติมไม่ได้ต้องยิงเองนี่แหละครับอ้าวโหเข้าไปเลยโอ้โหทำไมดูง่ายเหลือเกินครับลูกนี้โอ้ยิงเหมือนแบบ ยิงแปรๆนะครับเข้าหน้าต่างไปเลยครับ
ต้องบอกว่าเข้าดื้อๆเลยครับลูกลุยขึ้นมาของมอสกิโต้โอ้โห คืออันนี้พงกิจคราฟเนี่ย อาจจะไปอ่านว่าบอลหลุดกรอบนะครับที่ไหนได้ครับโค้งมุดเฉยเลยครับ สองศูนย์ ครับ Songkhla เอฟ ซี นำห่างจากมอสกิโต้ครับโชว์ทดเวลาเนี่ยเดี๋ยวดูอีกครั้งครับ วิ่งดูแบบป้อแป้ป้อแป้มาตั้งแต่ครึ่งสนามนะครับ
วิชยะหยอดเข้าไปเสาแรกมงสกัดมาแถวสองได้โอกาสยิงภัทรพงษ์แล้วเรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหหวดสวนตูมเดียวเข้าไปเลยครับภัทรพงษ์คำสุขเคลียร์กันมาไม่ขาดครับแล้วนี่ครับภัทรพลเหมือนโมงไปตั้งให้เขายิงเลยครับ โอ้โหลูกยิงไกลยังเป็นทีเด็ดของภัทรพลเหมือนเดิมครับ
อือหือยิงมานี่มองไม่เห็นด้วยนะครับ ชมพัฒน์ผู้รักษาประตูของพัทยา แล้วยิงมาน้ำหนักทิศทางมันได้เลย
ตัวใหญ่อ้าว จังหวะนี้ไปแย่งบอลมาได้ครับพีประภพพีประภพตั้งป้อมแล้วยิงเอาละครับตามตีเสมอครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับนครปฐม
โอ้พลาดเองครับแม่แนวรับของทางฝั่ง นครศรีครับก่อนหน้านี้ทีหนึ่งแล้วครับแล้ว โอ้นวมินทร์นี่โดนสกรีนครับนี่ครับ จะโดนฉกก่อนโดยนพเก้าครับแล้วพยายามจะกลับมาแย่งบอลเนี่ยโดนนพเก้าสกรีนไว้แล้ว สุดท้ายครับพีประภพ จบให้ครับ